เย้สวัสดีครับผม วันนี้กับพบกับผมอีกแล้วนะฮะ ในรายการ Mr.Jadi นะฮะ วันนี้มา cast mod นะฮะ cast mod วันนี้ก็คือบนหัวผมเลยฮะ เห็นไหม ในตัวผมก็ไม่ได้ใส่อะไรนะฮะ ฮะ แต่มีหมวกมาได้ไงนะฮะ อย่างแรกครับผม ไปโหลด plugin iChun's Hat อะไรสักอย่างครับผมอ่านไม่ออกฮะ ไปโหลด plugin นี้มานะฮะ อยู่ในเว็บ Begin ฮะ เดี๋ยวให้เว็บใต้ข้างล่างได้ก็ได้ฮะ อันนี้ก็จะเป็นแนว หมวกเท่ๆฮะ สวยๆฮะ คิดไม่ออกนะฮะจะพูดอะไรต่อ โอเคฮะ ถ้าโหลด plugin นี้มาฮะ แล้วก็ให้กด S H ฮะ เรามาเลือก ผมขอเรียก plugin นี้ว่า ปลั๊กกวนตีนดีกว่าฮะ หัวกวนตีนดีกว่าฮะ โอ้ สวัสดีครับผม ไม่เอาดีฮะ มิสเตอร์บัมเบส อะไร อะไรสักอย่าง แจม มินิ Minecraft Miner Hat โอ้ ไอ เท่เท่เท่ ปู อันนี้ก็จะเป็นให้เลือกนะฮะ กดไปเรื่อยๆฮะ นี่ฮะ เติร์กเติร์กเติร์ก นี่นี่นี่ อู้ ตายละ ธนูปักหัว มาดูอันสุดท้ายดีกว่า Wood Hat อ๋อ ผมคือพ่อมดฮะ ให้เจ๋ง โอ้เฮ้ย สกายริม ฟาโรตา <laughs> อันนี้คือรูปภาพที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะฮะ ใครๆก็รู้จักฮะ ในโลกโซเชียล ผมไม่ใช่ถนัดภาษาไทยเลยสักนิดฮะ แต่ถ้าถามว่าหมวกไหนที่ผมชอบที่สุดเหรอ ไหนวะ จำไม่ได้แล้วฮะ หายไปไหนอะ
คือสุดขอบโลกใหม่
เดี๋ยวหาก่อนฮะ ปึ๊บปึ๊บ
แต่ไหนที่ถึงเบียร์แล้วก็
ไม่ใช่ เลยมาแล้วสิ
คือจะ
นี่ผมชอบอันนี้มากสุดอะ แล้วก็ลองมาก็คือ Lego Hat ฮะ ผมอ่านถูกไหมหรือเปล่าฮะ ผมอ่าน Hat นะฮะ โอเค ปรับสีฮะ โอ้สีเขียว เลดเหรอ สีแดง เขียว อู้ดำเลย เอ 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 อี โอ โอ <laughs> เฮ้ยสีแจ่มดีโอเคอยู่ อ๋อไม่เอาอ๋อ เราจะปรับสีเล่น
เลย
นี่อ๋อแฮทฮะ เราไม่เอาละ
เรามี
custom เฮ้ยไม่ใช่
เราต้องการ
add new
งานอะไรประมาณนี้
เอาเออ ไม่เอา มาไม่เอา
เมื่อคุณโฟม
อยู่ไหนอะ ฮะเราเลยแล้วเหรอ
คุณดูเอาไว้ข้างๆมัน
เออเอาตัวนี้ก็ได้เออนี่ก็ได้อะ ก็ถ้าคุณเลือกเสร็จแล้วฮะกดดันฮะว้า เออ ใครปะแอดพิกแอดมาอัดหัวข้าเนี่ย <laughs> ปะอินนี้สบายๆครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมฮะมีแต่กด H แล้วก็ปรับแต่งได้สบายเลยฮะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ